สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ เคยได้ยินวลีนี้ไหมครับ กับวลีที่บอกว่ามันจบแล้วครับนาย หลายคนอาจจะคุ้นๆนะครับ หรือว่าหลายคนอาจจะจำได้ครับว่าวลีนี้ออกมาจากปากของใครนะครับ คนนี้เนี่ยพอเรามองกันไปแล้วเนี่ยครับทำให้วันนี้เนี่ยมันมีประเด็นเกิดขึ้นมาอีกหนึ่งประเด็นครับ นั่นก็คือสิ่งที่นักข่าวไปสัมภาษณ์ถามท่านรองนายกรัฐมนตรีก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับ ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมทหนึ่งของเราเนี่ยนะฮะหรือที่รู้จักกันในนามของเสี่ยหนู ไม่รู้ว่าท่านชอบหรือเปล่านะครับว่าเรียกท่านว่าเสี่ยหนูเนี่ยคนนี้เนี่ยมันมีประเด็นครับนักข่าวก็ไปถามว่าได้ข่าวมาว่าคุณเนวินชิดชอบเนี่ยเข้าพบคุณทักษิณชินวัตรที่บ้านจันทร์สองล่าจริงไหม นะครับคุณอนุทินก็บอกว่าจริงเออจริงนักข่าวก็ถามอีกว่าเอ๊ะเขาความสัมพันธภาพเนี่ยดีกันแล้วหรอเพราะว่าเคยได้ยินเกี่ยวกับประเด็นนะครับของคำพูดที่บอกว่ามันจบแล้วครับนายมันน่าจะหมายถึงเรื่องของการตัดขาดตัดซึ่งนะครับเยื่อใยต่างๆแล้วใช่ไหมฮะคุณหนูก็บอกว่าไม่เคยได้ยิน มีคำพูดคำนี้ออกมาด้วยหรอก็ไม่แน่ใจนะครับว่าคุณอนุทินเนี่ยไปอยู่ที่ไหนมากับวลีนี้ที่ไม่เคยได้ยินหรืออาจจะลืมๆไปแล้วกันจริงๆเราก็ได้นะครับแต่ว่าคนในสังคมส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังจำกับวลีนี้ได้คราวนี้เนี่ยตีเป็นสองประเด็นครับประเด็นที่หนึ่งก็คือว่าถ้ากับคนที่พูดวลีนี้ออกมาและเป็นบุคคลทางการเมืองพูดวลีนี้ออกมาเนี่ยหมายถึงอะไรในเชิงของทางการเมืองเองเราอาจจะมองว่ามันเป็นวาทกรรมหรือเปล่าที่จะต้องการแสดงออกว่าเขาในฐานะคนที่เคยอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของอีกหนึ่งบุคคลผู้ซึ่งณวันนี้เราบอกว่ามันจบแล้วครับนายหมายถึงว่าเราจะไม่ยุ่งต่อการแล้วครับนายและในตอนนั้นเองหากย้อนกลับไปดูในสถานการณ์การเมืองนะครับกับคนที่พูดมีผลดีอะไรบ้างกับเรื่องของการเมืองเอออาจจะมีคนคนที่เคยติดตามการเมืองไม่ชอบกับบุคคลหนึ่งแล้วพอบุคคลท่านนี้มาบอกว่ามันจบแล้วครับนายตัดขาดซึ่งกันและกันแล้วก็ทำให้สถานการณ์การเมืองตอนนั้นเนี่ยได้รับความนิยมกลับขึ้นมาหรือเปล่าอันนี้คือหนึ่งเรื่องนะครับอีกเรื่องนึงฮะคิดกันง่ายๆเลยผมมองว่าถ้าเป็นแบบนี้แล้วจริงๆเนี่ยการเมืองไทยเนี่ยเราจะไว้ใจอะไรได้ครับกับนักการเมืองกับคำพูดของนักการเมืองในสิ่งต่างๆพูดไว้แบบนี้ณวันหาเสียงพูดไว้แบบนี้ในวันที่มีสถานการณ์อาจจะเกิดความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองขึ้นมาอาจจะมีการเปลี่ยนขั้วเปลี่ยนพรรคเปลี่ยนพวกอะไรขึ้นมาก็พูดขึ้นไปก่อนพูดออกไปก่อนเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะให้ประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยแหละฮะได้ไว้วางใจกับพวกเขาแล้วก็ให้คะแนนนิยมกับพวกเขามา ตามตามความรู้สึกนึกคิดนะครับว่าในกลุ่มก้อนของประชาชนที่ติดตามพรรคการเมืองที่ตัวเองชอบวิเคราะห์ออกมาแล้วเนี่ยเอ้ยพรรคการเมืองนี้ดีมีคุณธรรมมีจริยธรรมนะครับแล้วก็มีความรู้ความสามารถในการที่จะเข้าไปเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยเพื่อที่จะมาบริหารจัดการประเทศชาติบ้านเมืองของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะเชื่อคำพูดของนักการเมืองได้มากน้อยเพียงใดกับสิ่งเหล่านี้นะครับถ้าเกิดว่าถามผมในฐานะของคนที่อยู่ในแวดวงของสื่อสารมวลชนเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะของนักการเมืองของกลุ่มก้อนการเมืองของพรรคการเมืองที่วันนี้แบบนึงอนาคตก็ไม่แน่ไม่นอนฮะก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปก็ได้นะครับแต่ว่ามันมีอยู่สองมิติด้วยกันมิติที่หนึ่งเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะทำให้การขับเคลื่อนบ้านเมืองเนี่ยมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีหรือเปลี่ยนแปลงเพื่อที่ หวังรอคอยผลประโยชน์อะไรตามยุคตามสมัยนะครับใครขึ้นมามีอำนาจมากกว่าใครตกลงไปอำนาจน้อยกว่าเราเองในฐานะคนกลางก็ต้องอยู่ได้ทั้งสองขั้วอำนาจแล้วก็เพื่อที่จะทำรงตนไว้อยู่ในสถานะของนักการเมืองในสภาพแวดล้อมการเมืองในห้วงเวลานั้นๆได้อย่างรอดปลอดภัยผมว่าสิ่งเหล่านี้แหละครับน่าจะเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนนะครับตอนนี้เนี่ยได้เห็นหลากหลายเรื่องนะครับทางการเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นวาทกรรมที่บอกว่าพรรคการเมืองนึงเนี่ยตบัดสัตย์นะไม่รักษาคำมั่นสัญญาก่อนหาเสียงเอาไว้ช่วงก่อนการเลือกตั้งช่วงหาเสียงเอาไว้นะครับแล้วก็ทิ้งพรรคทิ้งพวกกันไปสุดท้ายแล้วผมว่าอยู่ที่ประชาชนทุกคนเนี่ยแหละครับเราในฐานะของประชาชนของพลเมืองไทยภายใต้นะครับการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเราคงต้องมีสติให้มากๆในการที่จะ ชื่นชอบชื่นชมพรรคการเมืองและนักการเมืองต่างๆครับ